ไอ้ข่าวต่อไปเนี่ยไม่ซึ่งไม่มีสคริปต์เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าหนูถูกถามมาซ้ำหรือเปล่า
ไม่มีเลย
เนื่องจากว่าในไลฟ์สดเนี่ยนะคะ ขออนุญาตเข้าประเด็นเลยนะคะ
ยังไงแม่
คือคนมาถามมาบอกแอร์บอก
เออได้ข่าวว่า ดิวเลิกกับแฟนแล้วเหรอจ้าน้องแอร์
อุ๊ย
ถามจริงดิวไม่ใช่แอร์
<laughs> อะไรอะไรมาถามดิว
แอร์
ถามจริงถามจริงแอร์
นี่เดี๋ยวนะ ข่าวมันเริ่มมายังไงไหนพี่เต้นเล่าให้หนูฟังหน่อย
คือเริ่มมาจากว่ามันมีกระแสออกมาไง
หนู
อืมอืม
ว่าจู่ๆเนี่ยนะทางดิวกับแฟนเนี่ยเขา unfollow กันเออเพราะว่าทั้งๆที่เราเพิ่งเห็นว่าภาพสวีทหวานวันวาเลนไทน์แบบเวอร์วังมาก
อืม
ซึ่งแอร์จะปฏิเสธไม่ได้มีอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพนี้นะเขาร้าน
มีภาพไหมมีภาพไหมทีมงาน ขุดมาขุดมา
อ๋อ
ร้านร้านอะไรเขาไปจัดให้นะ
อะไรร้าน
ร้านดอกไม้อ่ะ
Flower by Air ไงก็ไป
นี่ไง
เออ
จัดให้เอ อ
Flower by Air เขาไปจัดอ่ะเดี๋ยวขอกลับไปภาพแรกเมื่อกี้นี่เป็นภาพ
เออ
keyword สำคัญนะคุณผู้ชม
เออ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 
เออนี่ภาพนี้อ่ะ
นี
เออ
หยุดไว้ก่อน
่
เอส อีบี
เซฟ
เนี่ยคืออะไรอ่ะเล่าสิ
เซฟ
เซฟไง
เซฟคือใคร
เซฟ love ดิว
ชื่อ
ชื่อผู้ชาย
คุณผู้ชาย
แล้วดิว
อืม
เออ
ดี ยู อี
ใช่
อืม
อ่ะพี่ถามอันนี้พี่ถามหลังไมค์นะมูลค่าจัดดอกไม้เนี่ยหลังไมค์นะ
เออ ค่ะ อืม
อืม
คิดว่าคุยกันสามคนเนี่ย
อืมทำไม
เออ
บ้าบอพี่เตน
<laughs> มูลค่าจัดดอกไม้เนี่ยเท่าไหร่
แต่ ราคาหนูน่ารัก
เออ
อ๋อ
ราคาน่ารักจริงๆ
เออ
เออ
เออยิ่งเป็นแบบว่าอาแบบเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่แต่ดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์อ่ะมันไม่น่ารักในวันนี้เท่าถ้าเทียบกับวันนี้ถูกไหม
เอ อ
คือแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเป็นธรรมดาเขาก็ไม่สั่งนะเขาจะต้องสั่งตัวหนังสือขึ้นมาคือหนูก็ต้องขึ้นโครง
เออ
ประดิษฐ์ประดิษฐ์
ใหม่หมดเลยประดิษฐ์ใหม่หมดเลยแม่
เออ วันนั้นเขาลงทุนแค่เฉพาะดอกไม้กับแอนนี่เท่าไหร่
โอ้โหก็ลงทุนเยอะ
หลักแสนไหม หลักแสนไหม
ไม่ไม่ถึง
หน่อยหนึ่งนะ
ไม่หมื่น
ดอกไม้หนูไม่ถึงหลักแสนหลักหมื่นแม่
หมื่นต้นหมื่นปลาย
หมื่นต้นเลย
หมื่นต้น
ไม่ถึง
ต้นเลย
อ่ะหมื่น
ห้าหมื่น
ต้นต้นไม่ถึงห้าหมื่น
ต้นต้น
อ่าโอ
เออ
โอ
เคอ่า
น่ารักน่า
เคโอเค
เพลภาพต่อได้ไม่ใช่แค่เซฟดิวแค่นี้นะมันจะมีอื่นๆปีกย่อยบนโต๊ะบน
รักเลย
ใช่
อะไรอย่างนี้ไง
อื
คือเขาเขาเอ่อผู้ชายเนี่ยนะเป็นคนจัดงานแบบว่าให้ให้น้องดิวแล้วก็แบบมีเขาเรียกมี
ม
detail เนาะ
จริง
อารมณ์เหมือนแบบนึกว่าขอแต่งงานเลยตอนแรกนะ เพราะแบบของรายละเอียดมีตัวย่อมีอะไรอย่าง
ไม่พี่บุ๋ม
อืมอืมอืม
เงี้ย
แล้วอันเนี้ยสิบสี่กุมภา
อ๋อใช่ detail
เออ
นับมาเนี่ยยังไม่ทันพ้นมือเลยสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้า ห้าวันหนู
วันเนี้ยเข้าวันที่ห้าแต่แต่เขา
อืม
bye bye กันน่ะใน unfollow เนี่ยสิบแปดนะ
เมื่อคืนเหรอ
เมื่อคืนอ่ะสี่วัน
เมื่อคืน เออ
เกิดอะไรขึ้นแอร์
โอ้อันนี้แอมไม่รู้เลยพี่
นั่นน่ะ
ไม่หนูอย่ามีพิรุษนะ
ไม่ได้คุยแต่ว่าวันวันนั้นก็คือคุยกันเจอกันก็ดูทุกอย่างปกติดูทุกอย่างปกติอยู่
อืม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  อืม
หนูรู้เมื่อไหร่
เออรู้ไปเลย
ก็วันที่พี่ถามนี่แหละในกลุ่มนี่แหละว่าเกิดอะไรขึ้นหนูก็ตกใจว่าวันนี้คือตื่นสายแล้วเพิ่งตื่นแล้วอยู่ดีๆก็คือในกลุ่มก็มีแต่คนทักมาถามมาเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ด้วยความที่เพิ่งไปเจอกัน
อืมอืม
แล้วก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือต้องบอกว่าถ้ามีอะไรดิวเขาก็ไม่ได้มาพูดอะไรกับหนูอยู่แล้วเพราะแอนรู้สึกว่าแบบถ้ามันมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆแอนคิดว่าคนสองคนน่าจะคุยกันได้แหละถูกไหมบางทีแบบอ่ะงอนกับแฟนบ้างเขาก็คงไม่ได้มาเล่าอะไรอย่างงี้
อันนี้ไม่เล็กน้อยนะ
อืม
มันมีการ complain จากฝ่ายชายออกมาด้วย
อ้าว complain เลยแม่
complain อะไรบางอย่างอะว่าแบบมีอะไรอย่างเงี้ยกับการเลิก
พี่บุ๋มเขียนผมสัญญาผมไม่เล่า
complain อะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เหรอ
เหมือนอะ
ทำไมอ่ะ
เขียนไงเขียนไงฉันอ่านดิพี่เต้น
ผมตามสั้น
วันนี้ตาฟางฟางยัง
เออยังไง
เขียนว่าอะไรอะแฟน
เออนี่ไงแฟนก็ไม่ได้เป็นื
อ ม
อันนี้จากใคร
นั่นอะไรอ่ะ
ไผ่วันพอยต์ลงว่าแฟนก็ไม่ได้เป็น และอีกภาพข้างๆ
เออ
ภาพหนึ่งของใครดอกกุหลาบ
อันนี้ของของคุณ
ของเซฟ
ของเซฟ
เซฟ
มันเจ็บปวดตรงที่มันเหมือนกันไหม
เดี๋ยวนะเรารู้ได้ไงว่ามาจากดิวอันนี้อันนี้แอร์ถามนะ คืออันนี้ฝั่งขวาแอร์จัดเอง
อืม อ่ะ
ฝั่งขวามาจากร้านแอร์หมายความว่าเอาของมาแอร์เป็นคนจัด
อ่ะ อ่ะ
แต่ฝั่งซ้ายอ่ะของใครใครเอาไปให้พี่ไผ่หรือเปล่าพี่ไผ่โพสต์
พี่ไผ่เป็นคนโพสต์
แท็กไหมอ่ะแอร์อยากรู้นะอันนี้เพราะว่าปกติเนี่ยคุณดิวจะให้ใครจะต้องผ่านหนูนะ
เออ
หนูจะต้องรู้นะอันนี้อันดับแรก
เออ เออ
เออแต่อันเนี้ยหนูไม่เคยเห็นพูดจริงดิวให้คุณเซฟแอร์ก็ทำ
เออ
เออคุณเซฟให้คุณดิวแอร์ก็เป็นคนทำนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแอร์ก็จะต้องรู้ความเคลื่อนไหว
เออ เออ แล้วถามดิวไหมว่าตกลงแหวนที่ไปให้พี่ไผ่อันนั้นเนี่ยของดิวหรือเปล่า
แต่ฟัง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ยนะ
ของพี่ไผ่เนี่ยอันนี้เรายังเคลมไม่ได้ว่าใครให้ใครเออ
ก็ใช่ว่าของดิวหรือเปล่าไม่ใช่ก็ถือให้ถามดิวไงว่าเป็นของดิวหรือเปล่าไง
แอร์เคยเห็นไหมวง
ไม่เคย
แต่บังเอิญ
ซ้ายในกล่องแบบเนี้ย
ไม่เคย
เนี่ย คือเรื่องของเรื่องเนี่ย อันเนี้ยทางนักข่าวเราเองเนี่ยนะคะ ก็เลยอนุมานกันนะคะ คุณผู้ชม แค่อนุมาน เคลียร์กันอย่างนี้ก่อนว่า บังเอิญแหวนเหมือนกัน จากร้านเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อืม ร้านเดียวกันอะถ้าอย่างเงี้ยร้านเดียวกัน
เออร้านเดียวกันก็ได้เออมันเป็นแบรนด์เนมนั้น
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแอร์เมื่อกี้บอกอะไรไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวผมก็อยากให้กล้องอยู่ที่หน้าแอร์เลยข่าวเนี้ย
ไม่ ไม่ใช่อ้าวก็แหวนคาเทีย
แหวนคาเทียมันมาจากแบรนด์เนมอยู่ร้าน
เธอมันก็เออมันก็ร้านมีหลาย
อ๋อ
เออ
ช็อปแต่ว่าเออก็
ร้านเดียวกัน
บอกว่ายี่ห้อ
หนูระวัง
ยี่ห้อ
เดียวกัน
นะคลิปนี้มันอยู่ในออนไลน์แล้วคนไปจับผิดนะหนู
เดียวกัน
ไม่มี
อ่า
แม่เนี่ยเนี่ยเลิกลักอีกแล้วจมูกเป็นอะไรแดงหนู
จริงๆค่ะ ไม่ได้ ไม่มีคุณผู้ชมค่ะแอนไม่รู้เรื่องจริงๆรูปพี่ไผ่เนี่ยเพิ่งเห็นตอนนี้เลยจริงๆไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะแม่
นี่เขาก็เมาส์กันไงแอร์
ว่าว่า
ว่าแบบดิวคือคือคนก็มาเอาแค่เมาส์ข่าวเมาส์ก่อนนะคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องจริงนะแค่เมาส์กันว่าดิวซื้อแหวนสองวงอันนึงให้เซฟอันนึงให้ไผ่
อืม อืม อืม
แล้วผลปรากฏ
อันนี้ข้อมูลใหม่นะเอออันนี้ของผมนี่เพิ่งฟังตอนนี้เลยนะ
อันนี้ข้อมูลใหม่นะอันนึงให้เซฟ อันนึงให้ไผ่แล้วผลปรากฏว่าพอพี่ไผ่โพสต์แบบนี้ปุ๊บเซฟก็เลยไม่พอใจว่าทำไมถึงเป็นสองวงทั้งที่ตัวเองลงทุนเยอะมากแล้วกลายเป็นว่าเซฟก็เลยเขียนตุ้งตุ้งตุ้ง
อืม อืมเอ๊ะ
complain เยอะมากกับดิวแล้วก็แต่ดิวอ่ะเป็นคนขอเลิกเออดิวเป็นคนขอเลิกเออแล้วก็แบบเหมือนทะเลาะกันอะไรอย่างนี้คงเคลียร์กันไม่จบ
อืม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  นี่แม่เป็นเจ้าของเพจอะไรสักอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยผมว่า
คือยังไงแม่รู้ทุกอย่าง
ยังไม่จบ
เฮ้ย
อะไรยัง
ยังไม่จบ
ผมว่านึกว่าแอร์รู้เรื่องนี้ดี
ไม่จบเหรอ เออ
ดีกลายเป็นพี่บุ๋มลึกกว่าเว้ยวันนี้เว้ย
เออ แม่แม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
แม่ไม่ค่อยรู้เรื่องชาวบ้านหรอกลูก
ยังไม่จบด้วยเหรอ
ตายแล้ว
ยังยังมีอีกแต่แบบว่าเออแม่อยากรู้ความจริงแค่นั้นเองที่แม่แค่แค่ได้ยินมา
อ่ะท่อนนี้ก่อนนะ
ว่า
ก็ท่อนนี้ไงเรื่องสองวงเนี่ย
เออเอาที่แม่พูดเนี่ยตรงแกรู้แค่ไหนอะ
ว่าว่า ไอ้เรื่องสองวงอ่ะแม่หนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแต่ว่าไอ้ฝั่งฝั่งขวาเมื่อกี้คุณผู้ชมค่ะ
อืม
ร้านหนูจัด
แอร้านหนูเป็นคนจัดคือสั่งทำกล่องขึ้นมาเลยคุณดิวเขาสั่งทำแต่ว่าคุณดิวเนี่ยให้คุณเซฟสองวงนะอยู่ในอันเดียวกันน่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีกล่องซ้ายกับกล่องขวาดูฝั่งขวานะมีสองวงให้คุณเซฟอะ
อืม อืม เออ
อ๋อ
สองวง
อ่าอ่า
แต่อันซ้ายอ่ะหนูไม่รู้เรื่องไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นในรายการเนี่ย
ตากล้องช่วยดูหน่อยที่ไหมฮะแต่ทีมงานเราช่วยดูนิดนึงเออกล่องแหวนเหมือนกันไหมฮะ
หึ
คือไป
มือคล้ายกันยี่ห้ออันเดียวกันพี่
คือถ้ามันยี่ห้อเดียวกันถ้ามันคาเทียเหมือนกันน่ะกล่องมันก็
แหวนเหมือนกันไหมฮะ
แม่อันเดียวกันอะถ้าหนูมองอย่างเงี้ยมันอันเดียวกันแหละยี่ห้อเนี้ยมันเป็นแบบนี้
เออ แต่หนูเพิ่งเห็นเลย
แต่หนูเพิ่งเห็นสาบานอันเนี้ยไม่ได้โกหก
แต่คุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวในไลฟ์ช่วยเคลียร์กับดิฉันด้วยนะคะช่วยดิฉันดูนิดนึง
อ่า
ว่า
ว่าอะไรแม่
มันก็ไม่จำเป็นใช่ไหมว่าต้องมาจากดิวถูกป่ะพี่ไผ่ก็อาจจะแบบได้จากใครก็ได้ไงเอาแฟร์ๆแบบเราต้องให้ความเป็นธรรม
อ่ะถูก คือจะไปมโนเองแล้วไปมันก็ไม่ดี
อืม
เออ
อันนี้อันนี้ยังไม่รู้เรื่องแต่อันดับแรกเลยต้องบอกว่าคุณเซฟอ่ะเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้นะ
อืม
อ๋ออ่ะเขาเป็นลูกครึ่งหรือไง
คิดว่า เขาเป็นต่างชาติเลยพี่เขาเป็นคนไต้หวัน
เด็กเอาเหรอ อ๋อ
เขาเป็นคนไต้หวันแล้วก็คือเกิดที่เยอรมันเลยอ่ะโตที่ต่างประเทศเลยอ่ะคือแบบฟังภาษาไทยได้
อ๋อเหรอ
น้อยมากๆพูดก็คือต้องพูดภาษาอังกฤษทั้งหมดนะนี่อย่างเงี้ยต้องบอกก่อน
อืม เออเซฟเซฟ you calm down นะ you calm down อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่สมมุติถ้าเหตุเมื่อกี้ที่พี่บุ๋มเล่าเนี่ย
เออเออ อืม
เพื่อนหนูก็ยังไม่ได้เล่าใช่ไหมว่า
เปอร์เซ็นต์ถูกต้องแค่ไหน
ยังไม่ได้เล่ายังไม่ได้คุยค่ะ
เป็นเหตุในการต้องจบหรือเปล่า
อ๋อเหรอเขายังไม่ได้เล่าเหรอ
อ่ะ
อ่ะแม่แล้วที่แม่เอามานี่แม่เอามาจากไหนงงมาก
<laughs> พี่เขียนพี่เขียนผมไม่บอกสัญญาจริง
อะไรอะไรเชื่อ
ไม่มีกล้องไม่มีไม่มีเดี๋ยวหลังมันติดกล้องไว้บนเพดานเนี่ย
เขียนอะไรเขียนอะไรไว้ยังไง ไหนยังไงแม่ ในอะไรอะไรอ่ะ
เหรอ
ไหนนะอะไรไหนไหนหนูอ่านด้วยแม่
อืม
เนี่ยอ๋อคนนี้เขาบอกมา
อืม
หรอ เดี๋ยวนะมี
มัน
เนี่ยเนี่ยผู้ชายโพสต์ว่า when you give everything but your significant half just love to lie
แบบแปลว่าอะไรแม่
คือเมื่อคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยกับรักที่จะโกหก
ว้าย
เจ็บ
อ่ะคุณผู้ชม อ้าวมาอีกอ่ะหน้านี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
โอ้โห
อ่า
วุ่นวายไข่ปลาช่อนไปหมดอะไรเนี่ย
อ่ะล่าสุดอันนี้อีกงอกมา
เออ
พี่เต้นน่ะไหนดูซิพี่เต้นหนูขอดูหน่อย
ไม่เดี๋ยวให้กล้องเขาดูอ่ะซูมเข้ามา เออ What
โอ้
อ่ะพี่แปลก่อน
เอาเอาแปลเป็นไทยให้เลยแล้วกัน
เอาแปลไทยเลยแปลไทยเลย
คือคืออีกคนนึงเนี่ยบอกว่ากินข้าวกับแม่แต่กลับกลายเป็นไปอยู่กับผู้ชาย
เออ
ดังนั้นคนนั้นเป็นคนแบบไหน
อ๋อ อ๋อ
ที่วางแผนที่จะโกหก
โอ้
ในแบบล่วงหน้าด้วยนะ แล้วเขาไม่รู้สึกละอายเลยเหรอ แล้วก็ แล้วก็ดึงเพื่อนทุกคนเนี่ยเละไปหมดเลย ใช้คำนี้ dragging all her friends in this mess เลยนะ แล้วเป็นผู้หญิงแบบไหนกันเหรอ ที่คุณเขาซื้ออะไรให้คุณอย่างหนึ่งแล้วก็ซื้อให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งเหมือนกันเป๊ะๆขอโทษขอโทษนะขอแปลตรงตัวและเป็นสัตว์ประเภทไหนเหรอ ที่ไม่หยุดโกหก หลังจากที่ถูกจับได้
นี่เขาเขาไม่ได้
ผมไม่โกรธผมไม่เกลียดใครเลยนะแต่ ผมไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนในชีวิต ดังนั้นผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขที่เอ่อ I wish everyone is a partner for life.
เห็นไหมแม่มันเป็นคู่กันที่นี่อะ
ก็นี่ไงก็เข้าใจแต่ในวันวาเลนไทน์แต่เขาเขียนมาเลยว่าแล้วแล้วคนประเภทไหน อันนี้แรงที่แม่แปลเมื่อกี้แต่ใช้ก็ใช้คำว่า what kind of the คือ what kind of the person เลยนะ
อืม
ไม่รู้ว่า
What animal doesn't stop lying เลยนะ
และเขาก็อันนี้อันนี้คืออันเนี้ยเขาถ้าอ่านอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าเขาเข้าใจว่าแบบนั้นเลยนะหมายความว่าซื้อเหมือนกันถูกป่ะแต่ว่า
เนี่ย อืมอืม
เรื่องจริงก็ไม่รู้ว่ายังไงไง
ก็เรื่องจริงก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่เขาก็คงคุยกับดิวแล้วแหละ
พี่แต่เนี้ย อันนี้เดี๋ยวเราเคลียร์กันหลังบ้านก่อนนะ ต้องเคลียร์สดเพราะว่าเดี๋ยวมันถูกส่งต่อไป
เออ
เวลาส่งต่อพี่ระวังด้วยนะฮะ เพราะมันยังมี
มีหวยข้อไม่ได้ส่งไม่ส่งไม่ส่ง
มัน ไม่ใช่ไม่มันยังมีนี่อยู่ฮะ
อ๋อโอเค
อืม
ฮะ
โอเค เข้าใจเข้าใจไม่ถึงไม่ได้ยกไงแต่แค่อ่านตามแล้วแปลเลย
โอเค เมื่อกี้ผมยกไปแล้วเดี๋ยวคนไปซูมกันอีก
ไม่ไม่ยกแต่อ่านเลย
โอเคโอเค
อืม
เห็นป่ะถึงแปลทันที ฉันก็อยู่เป็น
อุ้ย เออจริง
เออ
<laughs> ฉันไม่บอกแหล่งข่าวฉันหรอกเดี๋ยวแหล่งข่าวฉันหาย
เพราะล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีการยกยกอย่างเงี้ยฮะ เราไปด่ามา
เอาเหรอ
ใครอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวมันเล่ากันหลังไมค์
เออ
หนูหนูอยากรู้หนูไม่มาหนูไม่ได้มาเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ
สิเอ๊ เอออ่ะ